สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูด สีมงคล เรื่องสีมงคล ของบ้าน ฮวงจุ้ยบ้าน ฮวงจุ้ยสีบ้านนะคะ ต้องแยกออกไปจากตัวเรานะ ตัวเราเนี่ยคำนวณที่คริสต์ศักราช ที่เราเกิดนะ สีมงคลจะอยู่ตรงที่คริสต์ศักราชของทุกคนที่เกิดนะคะ เวลานั่นจะมีวิธีการคำนวณค่ะ อันนี้ไม่เป็นความลับนะ ยินดีเปิดเผยค่ะ มีน้องบอกให้สอนให้ โอเคค่ะ ต้องไปที่ไลน์นะคะ ต้องขออนุญาตว่าที่ Facebook เนี่ยไม่ค่อยอยากไปเลยค่ะ บอกตรงๆเลยนะ เพราะว่าเวลาไปแล้วเวลาเราออนเฟซน่ะ มันโชว์แล้วคนทักมาเต็มเลย แล้วไม่ได้ตอบมันเสียมารยาทถ้าไม่เข้าไปตอบใช่ไหม แล้วบาง โอ้โห บางห้องเครียดมากเลยค่ะ ขอเงินมั่งทำบุญมั่ง ซึ่งทำบุญเนี่ย มีผู้หวังดีแนะนำว่าทำบุญก็ต้องดูเดี๋ยวนี้มันมีเพจปลอม นะ ซึ่งเราก็ไม่เคยได้ดูเลย ทำไปมั่วๆนะคะ เดี๋ยวการทำบุญของเราจะไม่ได้บุญสฉิบนะคะ ทำบุญเยอะแยะเลยเนี่ย เดี๋ยวบุญหายหมดยุ่งเลยนะ ก็โอเค เข้าเรื่องเลยค่ะ บ้านเดี๋ยวนี้มันเป็นหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้าน โอ้โห นี่ไปดูใหญ่ๆโตๆมานะ หลังแบบเป็นสิบๆล้านมาน่ะ เขาทาสีเดียวกัน หมดทุกทิศเลยค่ะ ไม่ว่าบ้านเขาจะซอยไหนหันไปทิศไหนนะคะ มันจะเป็นซอย ซอยนี้ก็หันไปทิศนี้ ทิศนี้ ทิศนี้ เพราะฉะนั้นเรา เวลาซื้อบ้านที่หมู่บ้าน เราจัดฮวงจุ้ยสีบ้านให้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า เขาทาสีเหมือนกันหมด เราก็ จริงๆแล้วฮวงจุ้ยภายในสำคัญสำคัญมากค่ะ แต่ถ้าเราปลูกเองบนเนื้อที่ของเราเอง ไม่ได้เป็นหมู่บ้านที่เขา จะติ๊กว่าเราจะต้องใช้สีนี้ หลังคาสีนี้หมดนะคะ เราก็ ปลูกเองเราก็จะจัดได้ลงตัวกว่า แต่ถ้าในเมื่อเป็นหมู่บ้านเดียวกันหมดเนี่ย ขออย่าให้เป็นหลังคาสีน้ำเงินแล้วกันซื้อบ้านนะคะ หลังคาสีฟ้าสีน้ำเงินไม่เอานะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของธาตุน้ำ น้ำท่วมบ้านไม่ดีค่ะ นะคะ ก็หลังคาสีอื่นได้หมดค่ะ ยกเว้นสีฟ้าอ่อนฟ้าแก่น้ำเงินกรมท่านะคะ ค่ะ ส่วนสีบ้าน ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจัดบ้านเอานะ เดี๋ยวจะค่อยๆพูด ปีหน้านี้น่าจะพูดได้เยอะ น่าจะพูดคลิปเรื่อยๆได้เยอะนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำคลิปเยอะ คลิปยาวมาก คลิปยาวมากแล้วคนดูเบื่อ นะ ก็เอาตามนี้ดีกว่านะคะ ภายนอกเราไม่สามารถไปขยับอะไรเขาได้ ฮวงจุ้ยภายในสำคัญค่ะ ฮวงจุ้ยภายในสำคัญที่สุดค่ะนะคะ ภายนอกเรา เราบังไว้ได้ อย่างเช่นถ้ามีเสาไฟฟ้ามีอะไรทิ่มมาบ้านเรา จะโดนห้องนอนเราหรือโดนที่นั่งเรา เราปิดม่านเอาไว้นะคะ หรือเอาต้นไม้บังไว้ตั้งแต่ข้างนอกเลย ไม่เห็นไม่เกี่ยวไม่เกิด แล้วก็มีวิธีอื่นอีกค่ะ นะ กระจกเว้า นะ ค่ะพลิกสถานการณ์ได้ เพราะฉะนั้น ฮวงจุ้ยภายในสำคัญค่ะฮวงจุ้ยภายนอกน้องๆไม่ต้องตกใจนะคะ ที่ถามกันมาก็คือตามนี้ค่ะ สีมันจะอยู่ทิศไหนถ้าเราไม่ได้ปลูกบ้านเองมันเป็น หมู่บ้านเนี่ยเราเลือกไม่ได้ แต่ขอหลังคา ยาสีดังกล่าวที่บอกไปแล้วนะคะ ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะนะคะ ส่วนเดี๋ยวเรามาดูเรื่องทิศหัวนอนกัน เรื่องการจัดบ้านกันดีไหมผู้หญิงเตาไฟสำคัญนะคะ สำหรับ หัวหน้าผู้นำครอบครัวผู้ชาย ทิศหัวนอนสำคัญค่ะ สีเสื้อผ้าสำคัญนะคะ แต่ละเดือนสีเสื้อผ้าสำคัญค่ะ ผู้หญิงเตาไฟมั่งคั่งร่ำรวย และก็ จะไม่คิดมาก จะไม่ สับสนไม่คิดว้าวุ่นมากนะคะ ค่ะ เตาไฟทำให้รวยได้ เตาไฟปรับสถานการณ์ภายในครอบครัวได้ทุกอย่างนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรทักมาได้ค่ะ ช่วงนี้ว่าจะทำคลิปต่อๆเลยไม่ได้ต่อเลยเว้นช่วงนะ เดี๋ยวจะต่อให้นะคะ เพราะว่างานตั้งชื่อหมดแล้ว ตั้งชื่อไป20กว่าคน ทั้งเด็กแรกเกิดด้วย เด็กเกิดใหม่ผู้หญิงทั้งหมดเลยค่ะ นะคะ ยินดีทำให้น้องๆค่ะ ได้เงินกับทุกคนนะคะ เด็กเกิดใหม่ได้เงินหมดเลยค่ะ ถือว่าเป็นสิริมงคล ดีใจนะคะที่ให้ความไว้วางใจพี่อ่อนนะคะที่มั่นใจพี่ เชื่อถือเชื่อมือพี่นะคะ ก็ตั้งใจ ตั้งบางชื่อนี่โอ้โห หนึ่งเดียวในโลกเลยไม่มีใครเหมือนนะคะ ยอง <laughs> ดีใจค่ะ ที่ให้ความไว้วางใจพี่อ่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะโพสต์ไปเรื่อยๆค่ะ จะโพสต์เรื่องคลิปของปี 66 ทั้งหมดเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ